ที่ที่ไหนนะ อ๋อ เนื้อละ โอเค เอ๊ะคิดเองหรือว่าเห็น ไอ เอส ยี่สิบสอง สองคัน กรีด เอ๊ะทีมเรามี เอส ยี่สิบสอง สองคันและไอทีมห้าสองคันไอ้ยีแล้วช้าปะ เฮ้ยมีเสือสามคันอยู่ฝั่งศัตรูไฮเกอร์ทูสามคันเลย อ่า ฤดูล่าเสือสินะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าเปรมชัยโรเพ อย่าขวางทางรถใหญ่อย่าขวางทางรถใหญ่ อ้าวเอสทูไปคนละทางกันเหรอ อ้าวฮะ รถเร็วออกขวาครับรถเร็วออกขวา รถเร็วออกขวาครับโอเคมี มีมีเอลชาโดเทียแล้วก็ แอล เอช เอ็ม ที วี สมมติเราก็รถช้า รถหนัก รถหนักอ่าสามเหลี่ยมอะนะ อืมได้แหละ เอ๊ะถังหนักเอ๊ะเสืออยู่ข้างล่างเหรอ เดี๋ยวนะนึกว่าอยู่ข้างล่างด้วย ฮะเสืออยู่ข้างล่างไอ้ทางหนักอยู่ข้างล่างสองคัน ทางหนักฝั่งคนมีแค่สี่คันเองนี่ไอ้มีห้าคันอ้าวงั้นก็สบายหมูดิกินหมูดิ ออกขวาไปออกขวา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  เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ออกขวาสินะ ออกขวาแหละ แฮม โอ้โหเพื่อนเราจับไปแล้ววะ เอ้ยมันจะชนคันนั้นเหรอชนได้เหรอวะ เอ๊ะเห็น อะไรสามคันอยู่ตรงนั้นปะ คิดเองปะหรือตาฝาด อืมไม่ตาฝาดเลย อืมอืมแจกจ่ายคนละนิดคนละหน่อยอืม รู้จักป่าววรยาบนท้องถนนน่ะรู้จักว่า จะหนีไปไหนอืม อ้าวสวัสดีครับ พี่ก็สนใจรับไหมครับ อืม อ่าเปลี่ยนตัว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  ไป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 แบมือ อืมกลับลงไปซะ ปริแก้วบนท้องถนนที่ดีอะคือส่งคนกลับลงกันแหละ อะเพื่อนจะไป ตามล่าเสือกันนะ ถ้างั้นคันนี้รถใหญ่เหมือนกันแล้วไงอ่ะเราอยู่ที่สูงกว่าอะไรกินมันจบแล้วข้าอยู่ที่สูงกว่า อืม อัดเข้าไป ยังไงยังไงเพจล่างโผล่เออ กลับลง วายสองพันห้าแล้ววะเยอะจัง อะ ตีโค้งผิดนิดนึง ไหนดูสิ อ้าวเพื่อนเรายังไล่เสืออยู่งั้นเสือตัวนี้ ขอชัดเลยกันถึงจะอยู่ไกลไปหน่อยแต่ว่า มันก็เสือเหมือนกันหรอวะ ใช่แล้วมุ่งหน้าสู่แกนไล เอคันนั้นก็ได้ยิงแต่ว่าไม่ อืมเบี้ยว ยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้ เสือโผล่มาอีกแล้วยิงได้ป่ะ เยี่ยม ก็แค่เนี้ย เออจะว่าไป อันนี้น่า น่าเล่นกว่า ตูดสวยแล้วเราอะตูดสวยแล้วเราอะอืม อ้าวสะดุ้งสะดุ้งมีคนมาตบตูดอืมอืมกลับลง อะ จัดถังกลางคันได้ดีวะ อ้าว มันหนีไปแล้วอ้าวอันนี้ก็ตายแล้ว แล้ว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 ทันเปล่าทันเปล่า ทันเปล่าทันเปล่า ชิมันหนีไปก็ ก็ขับตามซะเลยสิ ยิงไม่โดนว่ะตัดแท็ก ตัดแท็กซ้ำอีกอือ กลัวกลัวกูตามมันสินะ แล้วกลมดีนี่นายนะ แต่ นายคิดจริงแล้วว่านายจะรอด อ้าว โอ้ เสียดายแฮะ แต่ช่างเถอะอย่างอีกสองคันเนี่ยนะ ฮ่า นี่ทำอะไรกันนะ อ่าสองคันเอ้าคันนู้นไม่น่ารอด เอาคันตรงนี้ดีกว่า น่าจะขับไปราวๆนี้มั้ง ไหนดูซิ แล้วเลาะออกจาก ช่องผ่านเขา <laughs> ช่องผ่านตึกช่องผ่านตึกเอาละเอาละ ชื่อ อ๋อได้ไง อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็อ๋อไม่น่ารอดแฮะ ใช่ไม่รอดอ่า ตรงนี้มันต้องอันนี้ป่ะมันต้องชูปืนแล้วอืม KV ห้า นี่คือวิธีการไล่ KV ห้าดูวิธีจะเรามาสอนมารยาท